สวัสดีครับวันนี้วันที่ 5 ธันวาคม 2563 ผมช่อง YouTube ริโชคสิทธิโชคบรรจชยะผมมาอยู่ใน อำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราช ตำบลอะไรเดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่งแต่น่าจะอำเภอสิชลนะ ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ได้มา เที่ยวทำบุญที่วัดไอ้ไข่วัดเจดีย์ หรือวัดไอ้ไข่ที่เขาเรียกกันนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ อันนี้เป็นบริเวณรอบๆของวัดนะครับซึ่งวันนี้คนก็เยอะนะผมมาถึงนี่ประมาณใกล้ๆจะเที่ยงแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันแล้วก็เขามีการป้องกันโควิดเดี๋ยวคงต้องปิดหน้ากากนะครับในการดำเนินรายการวันนี้นะครับ เดี๋ยวจุดนี้ก่อน ไป ก็มากับพี่สาวไป ก็ติดรถพี่สาวพี่ชายลงมาจาก ผมมาจากนครปฐม พี่ชายผมมาจากเชียงใหม่ นี่นะครับ ก็วันนี้จะเป็นการพาเดินเที่ยว ทั่วๆเลยนะครับ มาปีก่อนเขาจะจัดอีกจุดหนึ่งนะ อันนี้เป็นไม้ตะเคียนดุนเบอเริ่มเลยนะครับ ชื่อว่าเจ้าแม่ตะเคียนทราวดี ก็ถ้าเป็นธรรมเนียมไทยๆก็คือ เป็นการเขาเรียกว่า เอาแป้งมาขูดหาเลขกันนะครับ เจ๊นั่งกันนะ ก็เขาจะมีนำชุดไทยมาถวาย มีชุดไทยเต็มเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ ปกติจะไม่เคยขูดหาเลขอะไร เคยไปช่วยญาติขูดตอนเด็กๆใต้สะพานแล้วก็โดนผีหลอก <laughs> มาจากนครปฐมป้ามาจากไหนครับ
มาจากชุมพรค่ะ
อ๋อคนแถวนี้นะไม่ไกลมากนะ
ไม่มาพอดีมางานศพ
อ๋อที่วัดเขาจัดที่นี่เหรอ
ค่ะ เขาเป็นคนที่นี่ค่ะ
อ๋อ อ๋อครับครับก็จัดงานที่นี่เลย
ค่ะจัดที่อยู่บ่อล้อ แล้วก็เลยแวะมา
อ๋อใกล้ๆกันครับผมแล
พอเสร็จงานศพแล้วเราก็แวะมา
้วหาเลขได้หรือยังครับ
อ๋อยังเลยค่ะยัง
เหรอครับอ๋อครับผมครับ
เพิ่งมาถึง
นี่นะครับ เขาก็จะมี บางคนก็ไม่ขัดมองตรงไหนเห็นเลขก็ลุยเลยใช่ไหมครับ อันนี้เลขอะไรครับผม
ขึ้นแล้วพี่
เลขอะไรครับ
35
35เหรอครับ
ครับนะฮะ
ผมไม่ค่อยสันทัดกรณีครับ
ที่ถ่ายมันจะเห็นเลย
เหรอครับมองเป็น35นะครับ
ครับผม
แล้วต้องทาแป้งไหมอ๋อเขามีแป้งให้นะครับเขามีแป้งให้นะครับ
ผมเอามาเองครับ
เอามาเองนะครับ
ถ้าพี่อยากได้
เอาผมแล้วเดี๋ยวชื่ออะไรครับผม
ชื่อเทตวัน
มาจากไหนครับ
มาจากระยองครับผม
ระยองผมนครปฐม
ครับ
แล้วถามทำเทคนิคคือผมเกิดมาผมครั้งเดียวไปกับญาติไปช่วยเขาขัดแต่ไม่ใช่ไม้ใต้สะพานเคยมีคนตายแล้วเฮี้ยน ภาคกลางแล้วก็โดนผีหลอก <laughs> ตอนเด็กๆไม่ทราบว่าเทคนิคนี่เขาจะเลือกตรงจุดไหนครับผม
ครับ เรา
ตรงไหนก็ได้
เลือก ตรงไหนก็ได้
อ๋อแล้วก็ทำนะตัวอย่างให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
ครับผม
อ๋อ มือ ทาก่อนเลย วนไปเรื่อยๆ นานไหมครับ
ไม่นานครับ
บางๆ ไม่ต้องออกแรงเยอะ
ไม่ครับ
อ๋อ
นะ นะนะ
แล้ว
ตัวเก่า
ไหน
เนี่ย
เป็นเลขอะไร
53
53เมื่อกี้ 35นี้ 53
ครับ ครับ นี่53
อ๋อ
ถ้าเรารูปแรงจะหายไปเลย
อ๋อรูปแรงจะหาย อ๋อ
ถ้าเรารูปเบา
ขอบคุณมากเลยครับ อันนี้ ผู้เชี่ยวชาญเลยใช่ไหมครับ
ๆก็
แล้วปกติไป
นะเห็นไหมพี่
รูปไม้ตะเคียนที่ไหนบ้าง อันนี้ได้เลขเลยครับ
ก็35เหมือนเก่า
35เหมือนเก่า
เนี่ย
โอ
3 อ้ยู่นี่5อยู่นี่5ชัดเลย
ลอกครับ
3 อยู่นี่ ตัวเก่าพี่เห็นไหมพี่
อ๋อ เออ ใช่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 35นะ ช่วยชี้เลข3กับเลข5ให้ดูหน่อย
เลข3นี่เมื่อกี้ เลข 5เลข5อยู่นี่ครับ
ทางนี้ฮะ อ๋อ
แต่อยู่นี่จะชัดกว่า
ไหนครับไหนครับ
ตัวนี้นะเมื่อกี้นี่ขึ้น
ไหนครับ
อันนี้นะ
อ๋อ แล้วตอนเรา วนแป้งนี่ต้องนึกถึงแม่นางตะเคียนไหม
ครับเราขอก่อน
ขออ๋ออธิษฐานก่อนนะ
อธิษฐานขอก่อน
แล้วบนไว้ว่าอะไรครับ
ก็ ถ้าเราจะได้เราก็จะมีโชคนะพี่เห็นไหมขึ้นเลยนะ
เลขอะไรครับ
535 3ตัวเลยเห็นไหม ตรงนี้
5 ครับ
3ตัวเนี่ยอยู่ตรงนี้นะ535
เห็นกันไหมครับ ขอบคุณมากครับ ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อเทพพรครับพี่
ก็ถ้ามีบุญวาสนาดวงเฮงร่วมกันก็อย่าลืมมาทำบุญให้แม่นางตะเคียน
ครับผม
ถ้าอยู่ไกลก็ทำที่ไหนก็ได้นะ
ครับผม
ครับ แม่นางตะเคียนทราวดี ขอบคุณมากครับ ผมก็ไม่ค่อยเก่งเรื่องนี้ครับ <laughs> ก็อย่างที่บอกนะครับ เขาได้ขอไว้แล้วนะครับ เลขที่บอกเมื่อกี้นะ จะออกตรงไม่ตรงแล้วแต่นะครับเนี่ย
มันก็ดูตรงไหนเนี่ยตัวเลขขึ้น
มันมีเลขอยู่มองดีๆ
อ๋อมันมีเลขอยู่
ใช่ใช่เป็นตัวเลข
เป็นตัวเลขเลย
ใช่ใช่ผมก็เห็นอยู่นะ
อืม
แล้วแป้งนี่ยี่ห้ออะไรก็ได้เหรอครับ
ยี่ห้ออะไรก็ได้
หรือว่าควรเป็นสีชมพูชมพู
ยี่ห้ออะไรก็ได้พี่
สีขาวได้ไหม
ได้
ได้หมดนะ
ครับแต่ว่าสีชมพูกับส
อ๋อ แป้งีเด็กไม่มีแป้งแบบ
แต่แป้งแสบไม่เอาแป้งเย็น
แป้งเย็นไม่เอา
ครับ
อ๋อครับครับ
ครับ
เพราะว่าไม้ตะเคียนแม่นางอะไรอาจจะไม่ชอบ
ครับ
จะเย็นเกินต้องแป้งธรรมดานะขอบคุณมากครับขอบคุณมากโอ้มีเทคนิคด้วยนะครับ มีเทคนิค แล้วถามนิดหนึ่ง ตั้งแต่เกิดมานี่มาขอกับไม้ตะเคียนที่ต่างๆนี่กี่ครั้งแล้วครับ
ผมเคยอยู่ระยองเขาจะไปสื่อหาเรา สื่อหาเขาก็ให้
แล้ว ได้มากี่รอบแล้ว
ก็ถูกถ้าเข้าพรรษาผมจะถูกทั้งพรรษาเลยถูกงวด
อ๋อ ก็วันนี้ถือว่าโชคดีได้มาเจอถูกทั้งพรรษาเลยกี่ทุกรอบเลยเหรอครับ
ทุกปีไหนเข้าพรรษา
แล้วไปที่ไหนก็ได้เหรอครับ
ไม่ผมจะไหว้พระสวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิ
หมายถึงว่าไม่ใช่มารูปแป้งอย่างนี้ไม่ใช่อ๋อเลขมาบอกเราเอง
ไม่ เรานั่ง
รู้ในใจ
จิตเราว่างเราก็จะขึ้น
รู้ในสมาธิ โอ้โหสาธุครับดีมากเลยครับเป็นคนปฏิบัติธรรม ครับผม
ตัวนี้ก็35
นะครับ
นะ35เหมือนเดิม
ใช่ใช่ใช่แล้วคิดว่างวดนี้3เดี๋ยวงวดนี้คิดว่า35มาไหม3553แล้วอะไรตอนแรกอะไรนะ553
อันนั้น5 35 3ตัว
35ที่
แล้วก็53
53แล้วก็มี3ตัวอะไรนะ
5 3 5 5
3 ตัวเลขอะไร 535นะครับโอเคก็กลับกันอย่างเงี้ยนะ ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
เลขตัวเดียวแหละไม่หลาย
อ๋อ ก็เป็นความหวังที่พึ่งนะครับ ในยุคที่ ข้าวยากหมากแพงยุคมีเชื้อโรคโควิด ก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมก็พามา ดูโชคลาภนะครับเดี๋ยวไปจุดต่อไปครับผม ไปเจ๊ คนนั้นเขาขูดเก่งครับเขาบอก3553
3553
ลองดูครับ เขาเห็นหลายจุดเลยนะผมก็เห็นเหมือนกันนะเขารูปเก่ง
โอเคเลยเดี๋ยววันที่16รู้กัน
ก็แล้วแต่บุญแต่กรรม
<laughs>
เขามี3ตัวด้วยไม่แน่ใจว่าอะไรผมจำไม่ได้ไปดูช่อง YouTube ผมแล้วกันเดี๋ยวเอาไปออกรายการ
โอเค
ลิโชค RICHOK ช่องลิโชค ไปต่อนะครับ เราต้องไปจุดไหนอ่ะ นั่นกำลังก่อสร้าง ไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็นพระพุทธเจ้านะ